ผู้เล่น 5 คนแรกของเลเว่นครับ อาวี่ครับ เอเทน อาเมส อะตอมครับ แล้วก็โซโซ่ครับ ส่วนของเจแอนมีเซนเตอร์ มีมากิครับ มีภูผา อาปิงครับ แล้วก็ไทนี่ แต่2นั่นแหละเป็นของ อาเมสไปก่อนครับ ขึ้นนำ2-0ครับเลเว่น ใจแอนมามากิมาให้กับเซนเตอร์ หยอดมาลูกนี้วางลงไปครับ ทางภูผา มาอาเมสครับ ลูกนี้ steal มาได้โดยมากิมากิล่างมาเองขึ้นซ้ายลงไปครับ 4-2 ครับ มากิครับ ให้มาที่ไทนี่ จำยิง2คะแนนลงไปครับ อาเมสครับ spin move มาแล้วปล่อยขวาสั้นไป อาวีสะบัดมาให้เอเทนจำยิง2นะลูกเก่งลงไปครับไม่พลาดครับระยะกลางไว้ใจได้จริงๆครับ โดนบล็อกไว้ได้โดยโซโซ่และโซโซ่ ให้บอลมาที่อาเมส อาเมสครับ ข้ามาตรงกลางแล้ว spin move มาวางขวาสวยมากครับที่วันนี้
จริงๆนะครับลูกเมื่อสักครู่นี้ของอเมส
ให้มาที่ corner ไทนี่คือมามากิ มากิให้ข้ามาที่อาปิงอาปิงให้มาเซนเตอร์เซนเตอร์คืนมามากิไม่ยิง3คะแนนแล้วจำยิง2แล้วนี้ลงไปครับ8-6ครับ ลากเร็วขึ้นมาหลบมา1แล้วขึ้นสายวางติดขอบพวงครับ โซโซ่ให้มาที่เอเทนเอเทนเจอเซนเตอร์แล้วสายเตะวางสวยมากครับ จุน บอล สะบัดมาให้เรนเรนยิง3คะแนน ไม่ลง2ลูกครับสโตน ช่องว่างอยู่ที่3คะแนนเท่าเดิมครับ และมาลูกนี้ตาลีได้ฟาวล์ ลูกที่2ลงไปครับ12-8ครับ อยู่ที่จุนให้มาที่เรนครับเรนให้มาที่บอล บอลหมุนมาหลุดเลยแล้ววางซ้ายลงไปสวยมากครับดีมเช็คจังหวะนี้ครับ แล้วข้ามมานี้วางแรงเกินไปครับ บอลมาที่ เรนข้ามมาวางลูกนี้แรงเกินไปเปรมซ้ำลงไปได้ครับ โค้ชไอพยายามตะโกนบอกให้เลือกแผนเลือกแผนครับ ตอนนี้จะเล่นแผนไม่ได้เลยครับ และ2คะแนนมาแล้วครับฮีโร่10-16 ครับ ให้มาตาลี่ของเลเฟนตาลี่ให้มาที่เรน เรนมาที่ จุนให้มาที่บอลบอลหลอกแล้วข้ามวางสั้นเกินไป rebound ได้ครับ อัฟฟานและโดนแย่งมา เปรมให้มาที่บอลยิงระยะกลางลงไปครับ 18-10 ข้างในให้มาที่หิมข้างนอกข้ามมาวางลูกนี้ โดนบล็อกไว้ได้ครับ สะบัดมาที่สโตน สโตนได้ฟาวล์ ลงไปครับ 11-18 ครับ ลูกนี้อาเมสพยายามจะ หนีมาแต่ไม่หลุดครับอิน หลุดวางคนเดียวลงไปครับ 13-18 ครับ ให้มาที่เอเทนโดนมากิประกบติดเลยครับแล้วให้มาเป็น turnover ให้เลยมาที่มากิขึ้น 1-2 วางลงไปได้ครับ มากิบอกเพื่อนลงไปต่ำๆเลยฮะ แล้วมาที่อินคืนมาที่ภูผา ภูผาขึ้นวางลูกนี้ไม่ลงแต่ได้ฟาวล์ ลูกแรกลงไปให้ภูผาครับ วีให้ขึ้นมาข้างหน้าแล้วลูกนี้ข้ามมาวางไม่ลงครับอาเมส อาวีซ้ำไม่ลง และเป็นบอลของทางชายแอนภูผาลากขึ้นมาเองเจออาวีอยู่แล้วจำหลอกหนึ่งจังหวะวางลงไปได้ครับ18 เท่ากัน สั้นเกินไปครับแล้วปัดเข้ามาเข้าทางอาวี ให้มาลูกนี้มาที่โซโซ่โซโซ่ให้มาที่เอเทนจำยิง2คะแนนลงไปครับ ลูกนี้ดูเหมือนจะฝืนแต่ลงไม่ได้ครับเอเทน ต้องบอกเป็นลูกเก่งของเขาเลยครับจำยิงระยะกลาง มากิครับ มองหาเพื่อนอยู่ให้มา180อาปิงข้ามมาแล้วสอดให้เซนเตอร์ด้านในสวยมากครับ มาที่เอเทนเอเทนลากมาเอง แล้วจำยิงลูกนี้สั้นเกินไป เข้ามือเอเทนครั้งหนึ่ง เป็นฟาวล์ ลูกแรกลงไปครับเอเทน เก็บหมดครับ2ลูก 22-20 ครับเลเว่นขึ้นนำจากเอเทน เรน rebound ได้ปล่อยหน้าห่วงยังสั้นเกินไปแล้วฮิม rebound มาของใจแอนให้เร็วมาที่เกวนเกวนไม่เล่นเอง ให้มาลูกนี้คืนมาที่เกวน ให้มาที่ฮีโร่ spin move พยายามจะขึ้นไม่ แล้วลงไปครับเหมือนจะขึ้นไม่ได้แล้วครับจังหวะ โดนลุม2คนแต่ยังขึ้นได้ครับทำให้22เท่ากันครับ และเลนหลุดมาได้สะบัดมาให้ตาลี่ ตาลี่มาให้จุน จุนข้ามสะบัดให้บอลบอลไม่ยิงข้ามมาปล่อยระยะกลางลงไป2คะแนนครับ 24-22 ครับ ที่เกวนให้มาที่สโตน มาที่เกวน มาถึงลูกนี้วางลงไปครับน้องอัฟฟาน ให้มาลูกนี้อัฟฟานขโมยบอลไม่ได้แล้วข้ามมาคนเดียววางไม่ลงแต่ได้ฟาวล์ ลูกแรกลงไปครับอัฟฟาน ลูกที่2บอลมันไต่ห่วงออกมาดูหน้าคนยิงครับไม่ยอมลง บอลลากขึ้นมาเอง รอจังหวะไว้ มาให้จุน จุนให้ตาลีตาลียกข้ามมาวางได้ฟาวลง เกวนให้มาที่อาฟาน อาฟานให้มาที่ฮิมขึ้นใต้แป้นลูกนี้ไม่ลง เป็นบอลของเรนเรนให้มาเลี้ยงหน้าบอล ให้ที่ ตาลี่ขึ้นหลบมือลงไปได้ครับ และเป็นบอลของทางเลเว่นครับ บอลลากมาเองไม่สนใจใครแล้วสะบัดลูกนี้จุน ขึ้นมาใต้แป้นลงไปได้ครับ ไม่แน่ใจว่าบอลนี้เล่นเป็น point guard หรือ center ครับ ลากบอลคล่องเหลือเกินแล้วให้เร็วมาลูกนี้ที่ฮิม ได้บอลแล้วลงไปเจอบอลอีกแล้วครับวางแรงเกินไปฮีโร่ตามซ้ำลงไปได้ครับ 27-30 ครับ 3 คะแนนน้องเรน สโตน ช่องว่าง4 คะแนนครับสโตนยังไม่เล่นมองหาเพื่อนอยู่แล้วให้มาที่เกวน เกวนให้มาลูกนี้ไม่ยิง แล้วยิง3 คะแนนลงไปครับพิมพ์30 33ครับ ลงไป2 คะแนนครับ 35-30 ครับ
ชมกันต่อนะครับใน quarter ที่ 3 ครับ 35-30 ครับเรเว่นนำนะครับ 5 คะแนน มาเปิดได้ก่อน 2 คะแนนเลยครับของใจแอนก็คือเป็นฮูเปอร์เนี่ยเข้าแล้วแน่ๆแบงคอกบอลเลอร์ไปแล้วแน่ๆ จบไปแล้วสายแรกนะครับ ส่วนสายเวสเนี่ย บีสก็น่าจะไปแล้วลอยลำแบงคอกใจแอนเนี่ยชนะ 3 แพ้ 9 ส่วนวันนี้สแลมเมอร์ชนะ
ครับ
1 แพ้ 1 อยู่แล้วนัดวันนี้แพ้ นัดวันนี้สแลมเมอร์ชนะ
ใช่ครับไปชนะ 2ครับ
นะครับเป็นชนะ 2 แพ้ 11 ส่วนแบงคอกใจแอนชนะ 3 แพ้ 9 ถ้าวันนี้ชนะ 4 ปุ๊บจะเข้าเลย
ครับแต่ถ้าแพ้
แต่ถ้าวันนี้แพ้ปุ๊บจะกลายเป็นชนะ 3 ส่วนสแลมเมอร์กับใจแอนต้องวัดกันพรุ่งนี้ แล้วมาดู head to head หรือเปล่านี่ไม่รู้นะว่าต้องตัดสินยังไง ถ้าเกิดว่า
ใช่ครับ
stat มันเท่ากันขึ้นมา อาจจะนับลูกได้เสียหรือ head to head
บอลอยู่ที่มาร์กี้ครับในเกมตอนนี้มาที่เซนเตอร์ยิงลูกนี้ลงไปครับ
นัดแรกใจแอนกับสแลมเมอร์นี่ใจแอนชนะมา 67-55 แล้วแสดงว่าแต้มบวกอาจจะมากกว่านะครับ แต่ว่าหนทางที่ง่ายที่สุดคือชนะครับ ถ้าวันนี้ชนะเนี่ยการันตีแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าเกมไม่ง่ายเลยครับ
ไทนี่ครับ เอเทนให้มาข้างในลูกนี้หลุดวางลงไปให้โซโซ่ครับ ช่องว่าง5 คะแนนอีกครั้งหนึ่งครับ
หยอดด้านในแม่ไม่ถึงเซนเตอร์เลยครับโดนตัดได้แต่โตกลับขึ้นมาครับเอเทนอยู่ทางขวา เจอกับมากิหมุนมาไม่ผ่านครับดีดคืนกลับมาโซโซ่ถอยออกมายิง3คะแนนลงไป
พยายามฟ้องครับตาพยายามฟ้องว่าเหยียบเส้นออกไปแล้วครับ อาจารย์บอกยังไม่เหยียบยังไม่เหยียบ
ยังไม่เหยียบหรือยังไม่เห็นนะ
<laughs>
<laughs> โค้ชนี่พยายามประท้วงไว้ก่อนแหละครับเห็นไม่เห็นไม่รู้นะครับโค้ชต้องบอกครับ โอ
3 คะแนน้คืนครับไทนี่ครับ
ย หน้านิ่งๆครับแต่ยิง3คะแนนเรื่อยๆจริงๆครับน้องไทนี่ดึงจะมาออกมาทางซ้ายไทนี่ไม่ยิงคืนกลับมา มากิ ไทนี่น่าจะเป็นตัว scorer ของผู้หญิงที่ดีมากเลยนะครับยิงแม่นมากถ้าโล่งๆนี้น่าจะสบาย floater สวยครับโอ้โหเนียนกริปลูกนี้ 41-44 ครับ
ใจแอนตอนนี้ press เต็มสนามเลยครับเหลือ 43 วินาทีนะครับ layup ชุดที่ 1 ของ quarter ที่ 3 และอาวี่เกือบหลุดครับให้คืนมาอาตอมยิงลูกนี้ลงไปครับ
โดนสกิดนิดนึงบอลหลุดมาเข้าทางเอเทนเอเทนไปด้านหน้าแล้วลูกนี้อ้าวลงไปครับเอเทนวิ่งไปรอสวยงามการจ่ายบอลของอาเมสนี่ก็ถือว่าการจ่ายที่ค่อนข้างดีเลยนะครับในหลายๆจังหวะนะครับ
ให้มาแล้วเป็น turnover ครับมาที่บอล ลากเข้ามาแล้วรถถังฝั่งธนมาแล้วครับ
แบบไปแบบไม่ค่อยพิ้วนะ ลักษณะไปคือดูช้าๆแต่ป้องกันไม่ได้ครับโอ้แจ่มจริงๆโอ้ยหลุยขึ้นมาลูกที่สวยครับอาฟาน
ดีใจเพลินไปนี่ครับบอลลงมารับไม่ทันครับ
มัวแต่ฉลองอยู่นะ ตาลี่ขึ้นวางลูกนี้แรงเก็บบอลมาแล้วเป็นฟาวล์ผู้ตัดสินบอกโอ้2บอลซะด้วย ลูกที่2ครับตาลี่ สับลงไปครับ
ถ้ามี contact เกิดขึ้นนี้ต้องมีผู้รับผิดชอบทันทีครับไม่เหมือนบอลที่แบบไหลชนไหลได้ครับ
ถูกต้องครับ
บอลเอาอีกแล้วรถถังฝั่งธน no look pass มาให้เปรมยิงลงไม่ลงไปครับ
สวยงามครับลูกนี้ของน้องเปรม
อาทิตย์ก่อนบอลนี้เป็น shooter อาทิตย์นี้เป็น point guard ครับ
สุดยอดไปเลยครับ บอลกับบาสนี่จะเล่นคล้ายๆกันนะแต่ว่าเจ้าบาสจะพิ้วกว่านิดนึงนะครับ
แต่ทั้งคู่เป็น center นะครับจริงๆแล้ว
ใช่ แต่บาสนี่ลากบอลจากฝั่งตัวเองไปถึงแป้นเหมือนกัน <laughs> ดูลูกโทษของอัฟฟานก่อนนี่ลงไปครับลูกแรก เรียกน้องแต่ชื่อเล่นกันเยอะต้องดูชื่อจริงกันบ้างนะครับน้องอัฟฟาน น้องๆอาจจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ
เกวนหลอกจ่ายตรงนี้หลุดเลยครับเลี้ยงมาคนเดียวไม่มีใครประกบให้มาลูกนี้แล้วค้างตัวปล่อยลงไปให้หิม
สวยงามครับน้องฮิม เข้ามือเกวนออกมาทางซ้ายสโตน1 2หลอกและขึ้นลูกนี้โดนฟาวล์
ลูกนี้ได้ฟาวล์ครับการบอกว่ามีการบิดตัวตามครับ
น้องๆนักกีฬาเนี่ยจะต้องดูเรื่องของกติกาเป็นหลักด้วยนะครับเดี๋ยวนี้นี่การฟาวล์มันง่ายมากเรื่อง hand check นี่ยิ่งง่ายใหญ่เลย
เอามือแตะสองฝ่ามือแตะสองข้างปุ๊บฟาวล์ทันทีครับ
แค่แตะเบาๆก็ฟาวล์นะครับ ไม่เจ็บเลยแม้แต่น้อยแต่ฟาวล์ครับ
<laughs> มาที่อาฟานครับอาฟานสะบัดมาลูกนี้ฮีโร่หยุดยิงระยะกลางลงไปครับ ลูกนี้มาที่ฮีโร่คืนแต่แป้นโล่งๆลงไปครับ ไล่ไปเป็น 51-54 ช่องว่าง3คะแนนครับกับ1นาทีสุดท้ายของ quarter ที่3เกวน ให้มาโดนตัดบอลที่ตาลี่ แล้วมาที่เปรมวางสอนลงไปให้ง่ายเลยครับ25วินาทีสุดท้ายครับ
ดูว่าจะให้ใครจบครับ 9.7 วิ ฮิมเคาะ ออกไปซ้ายอ้าวโดนตัดได้โดยจุนลากขึ้นมาหันเหลือบมองเวลามีเวลาอยู่แล้วไปนิ่มๆเลยครับโอ้โห เหลือไปเห็นเหลือ3วินี่ทันอยู่แล้วครับ
มากิครับได้บอลมาตรงกลาง ให้มาหิมสะบัดมามากิ เล่นไหมมากิเล่นไหมข้ามมาซับยิงลูกนี้2คะแนนลงไปครับ
สวยมากครับจังหวะสต็อปยิงของมากินะครับนิ่งเลยนะครับตรงกลางพอดีเลย
โทหลังขึ้นมาข้างหน้าเอาบอลหน่อยครับไม่มีใครเลยตรงกลางภูผาขึ้นมาโฟเตอร์ไม่ลง rebound ได้สะบัดให้อัฟฟาน ยิงลูกนี้ไม่ลงครับ3คะแนนแล้วบอลจะเข้ามือภูผาอยู่ หันกลับมาชิงแป้นลงไปครับ
เอาละครับช่องว่างลดลงมาเหลือ3คะแนนแล้วครับได้จากน้องภูผาเพิ่มขึ้นมา
อาเมสเลี้ยงอยู่เลี้ยงหลบมาได้1หลบมา2หลบมา3แล้วถึงห่วงวางโดนบล็อกมาได้แต่เสียฟาวไปครับแจน
มาลุ้นลูกโทษกันว่าจะหนีได้ไหมครับเรเวนส์ได้ครับลูกแรกลงไปครับอเมส
ให้มาภูผา ให้มาข้างในสะบัดมาที่หิมยิง3คะแนนลงไปครับ
โอ้โหมาแล้วครับช่องว่างเหลือ1คะแนนเท่านั้นครับอ้าว เหยียบเส้นหรือเปล่าไม่เหยียบครับคะแนนขึ้นช้าไปหน่อยครับ 58-59 ครับโอ้โห หลอกผู้บรรยายซะแล้วคะแนนไปแล้วครับด้านหน้าภูผาขึ้นนำไหมลูกนี้ไม่ลงเก็บซ้ำอีกทีหนึ่งได้ฟาวล์ครับสโตนโอ้โห จะนำอยู่แล้วครับการเข้ารอบเพย์ออฟนี่สำคัญเลยครับ สับลงไปเสมอแล้วครับ 59-59 ครับเป็นโอกาสของเรเว่นครับเปิดบอลมาพลาดจังหวะแรกจังหวะ2ยังได้อยู่
คนไอเรียกลง มา1คนแล้วโดนหลอกไปลูกนี้ยิงลงไปสวยงามน้องเรน
น่าจังหวะที่จะทำคะแนนหนีออกไปแล้วไม่ได้และสุดท้ายโดนเลเว่นหนีออกไปครับ2คะแนนช่องว่างบอลอยู่ในมือมากิครับ มากิให้ออกมาทางซ้ายสโตน คืนมาที่มากิข้ามฟากมาขวาฮิมหลอกคืนกลับมามากิโดนจิ้มนิดนึงแต่ยังได้อยู่ลุยเข้ามาด้านใน1 2สะบัดออกมาขวาแล้วยิงสวนทันทีลูกนี้เรียบร้อย
ขึ้นนำแล้วครับใจแอน
โอ
62-61 ครับ เสีย2แต่เอา3คืนครับ
้ บอลออกไปซ้ายแล้วครับสโตนลุยเข้ามาด้านในบาสได้ใจแล้วดีดออกมาฮิมยิงสวนไหมยังไม่ยิงครับดีดคืนออกมาให้กับสโตนให้มาด้านในภูผาต่อมาตะวันหลังเซนเตอร์จับบอลไม่ติดจังหวะแรกดีดออกมาให้กับฮิมยิงสวนไปลูกนี้โดนบล็อกครับโอ้เดวิดสินบอกฟาวโอ้โห ฟาวกี่ลูก2หรือ3 เกมอาจจะเปลี่ยนได้เลยนะครับจากการขึ้นนำเมื่อสักครู่และการได้ลูกโทษ3ลูกครับ ลูกที่2ลงไปครับ
ช่องว่าง2คะแนนครับ
ลูกที่3ได้ครับ3ลง2ช่องว่างขยับไปเป็น3คะแนน
เลเว่นเป็นฝ่ายตามบ้างครับต้องดูว่าเลเว่นตามจะตามได้ไหมครับ ใจนิ่งพอหรือเปล่าเลเว่นบอล ข้ามมาวางลงไปครับเอียงเอียงนี่แหละครับวางมันไปฮะ
มาแบบไม่ต้องมีทรงเลยครับไปยังไงก็ได้ให้ถึงห่วงได้แต้มก็พอครับต้องบอล63-64 จะเข้าไหนไม่ได้จ่ายมาพลาดติดมือฮิมครับ
พิมพ์มาครับ ลากมาเอง เจอเรนดักอยู่แล้วยืดหดวางลงไปได้ครับ66-63 ครับ เรนให้ต่อมาที่จุนจุนให้มาลูกนี้บอล ยกหลบหลอกแล้ว ขึ้นเองวางได้ฟาว
มาดูลูกโทษของน้องบอล บอลอยู่ที่เซนเตอร์เปิดบอลให้ภูผาให้มาที่มากิมากิบอกดันขึ้นไปเลยด้านหน้ามาเล่นยังไม่ได้ทะลุมาฮิมสะบัดออกมาตรงกลางโอ้โหภูผามาถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับโอ้โหวิ่งตัดเข้ามาตรงกลางแบบเป๊ะเป๊ะครับโอ้68-64
มากิคุมจังหวะเกมไว้ครับ ค่อยๆเล่นมากิบอกเพื่อนค่อยๆเล่นครับ โดนจี้โดยเรนสะบัดมาลูกนี้เข้าสโตนสโตนข้ามมาวางได้ฟาว
สวยงามจริงๆครับไปเก็บจังหวะ2ได้เอาจะให้มาที่เพื่อนพลาดโดนตัดได้โดยตาลี่โตกลับขึ้นมาด้านบนครับตาลี่ดึงจังหวะนิดนึงหลอกและขึ้นเองสุดท้ายได้ฟาวล์
ลูกที่2ลงไปครับ 65-70 ครับช่องว่าง5คะแนน มากิให้เร็วมาข้างหน้าสโตนไม่เล่นให้มาเซนเตอร์ขึ้นลูกนี้ไม่ลง rebound ด้วยเลเว่นจุนลากซ้ายมา ให้มาตรงกลางที่อาเมสหาช่องอยู่แล้วยังไงให้มาที่จุนหลอกยิงแล้วข้ามมาโฟเตอร์ ลงไปครับยังไม่ตายครับเลเว่นครับ67-70 ครับ ต้องดูว่าใจแอนจะนิ่งขนาดไหนและตาลีข้ามมาเฟดเวยิงลงไปได้ครับ 69-70 ครับ
ไล่มาเหลือแต้มเดียวอีกแล้วครับ เล่นต่อไปได้บอลมาเข้ามือทางสโตนสวนกลับขึ้นมาอีกทีสโตน 1-2 วางขวาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหความแข็งแกร่งของสโตนยังทำได้ดีครับช่องว่างขยับมาเป็น3คะแนน
ทีมลากเข้ามาตรงกลางหลบไป2คนแล้วขึ้นโดนเขี่ยบอลได้โดยอาเมสลากกลับมา อาเมสลากขึ้นมาเองตรงกลางเห็นช่องตรงนี้ยกหลอกแล้ววางแรงเกินไป ซ้ำใต้แป้นลงไปได้ตาลี่ครับมาจริงๆครับตาลี่
โอ้โหไล่มาเหลือคะแนนเดียวอีกแล้วครับ
ตาลี่นี้ชื่อน้องภูมิอังคสิทธิ์นะครับ วอเตอร์สินที่ฟอร์มเค้นมาได้ดีจริงๆครับแล้วลากมาเองตาลี่มาตรงกลาง double cut มาโซโซ่ได้ฟาวลง
โอ้โหเอาละครับเกมพลิกแล้วครับเป็นเลเว่นพลิกกลับมานำครับ 73-72 ทำอะไรก็ได้ครับ1นาทีนี่เหลือเยอะนะครับ 3-4 play นะครับ
มากิ
มาดูกันความนิ่งของมากิครับ มากิขึ้นมา floater ไม่ลงเก็บ rebound จังหวะ2ปัดมาเข้ามือเพื่อนครับภูผาลุยมาดีดให้กับมากิมากิยังไม่ยิงครับให้ออกมาที่ฮิม 1-2 ขึ้นขวาลูกนี้แรงไปภูผาเก็บได้ซ้ำใต้แป้นโอ้โห พลังงานมาจากไหนครับภูผากระโดด 2-3 จังหวะติดกันแล้วทำได้ครับขึ้นนำ 74-73 เหลือ 52 วินาทีครับตัดบอลได้อีกทีหนึ่งมากิ โอ้โหดูครับ
76-73 ครับ47 วินาทีที่เหลือครับนี่
อย่างที่เรียนให้ผู้ชมทราบไปว่านาทีสุดท้ายเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆฮะ
ใจแอน ให้มาตาลี่ครับข้ามาจะตอบยิงลงไปครับ 75-76 ครับยังไม่ยอมครับ
โอ้แต่คนนี้นี่เบรกไม่อยู่จริงๆ
เลเว่น
ดาลี่นี่โอ้โหฟอร์มสุดมากครับ quarter สุดท้าย มากิผาบอลขึ้นมา
มา
มากิ ดึงจังหวะอยู่แล้วให้ออกมาที่ภูผาครับ25 วินาทีสุดท้าย shot clock เหลือ 11 วินาที จะต้องเล่นกับเวลานะครับ
อยากสบายใจต้องมีแต้มครับใจแอนเพลงนี้จะได้สบายใจขึ้นหน่อยครับ
เอาหิมยิง3ไม่ลงเก็บ rebound อีกทีหนึ่งโดนใครได้อยู่ครับเรเว่นสะบัดออกมาแล้วโอกาสขึ้นนำเหลือ10 วิสุดท้ายจุนวางเรียบร้อย
ขอเวลานอกครับ
โอ้โห
โค้ชไอ้ถามทำไมไม่ลงมา
77-76 ครับโอ้โหแล้วจุนครับ มากิครับจะนิ่งพอไหมในการเปิดบอล play นี้ครับมาดูกัน มากิ
และเปิดบอลใกล้กองเชียร์ของเลเว่นด้วยครับ
ให้ออกมาที่สโตน ฮิมหลุยเข้ามาด้านในสะบัดโอ้โหหลุดมือครับ จบ
และหมด
เกม
เลเว่นชนะ 77-76 ครับ
โอ้โหไปลุ้นกันต่อพรุ่งนี้ครับ ตั๋วใบสุดท้ายของรอบชิงชนะเลิศสายเวสครับ ยังไม่ออกครับ
ผมว่าคนที่ดีใจกว่าเลเว่นคือสแลมเมอร์ครับ
โอ้โห เกือบจะตกรอบไปอยู่แล้วครับอยู่ดีๆก็ได้ตั๋วกลับขึ้นมาชิงกันพรุ่งนี้
สยาม
ชิงเข้ารอบครับโอ้โห
แฟนนักกีฬาทีมสแลมเมอร์ดีใจอยู่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่เดินดีใจอยู่แถวนี้แหละครับ
<laughs> โอ้ดราม่าไปอีกครับ สุดยอดจริงๆครับ